ไปพูดคุยกับพี่วิกิตธีระวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่วิกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อืม
ครับพี่วิกิตมองภาพตลาดที่เหลืออีกวันนี้และวันจันทร์ยังไงครับ
แล้วก็จริงก็ผมหายหน้าหายตาไปประมาณสองอาทิตย์กลับมา
ใช
SET Index ก็อยู่ที่เดิม
่ เออ
เออหายไปสองอาทิตย์อยู่ที่เดิมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้เซ็ตได้อยู่ที่เดิมแต่ราคาหุ้นเนี่ยไม่อยู่ที่เดิม
แต่ อ่า
หลายตัวลงนะครับไอ้รอบนี้เนี่ยมันก็บ้านเราก็เล่นกันอยู่แค่นี้นะ short กับ cover short นะครับก็ตอนนั้นที่ทุบลงมาก็
อืม
ซี พี เอ็กซ์ ซี พี โอ
ครับ
ลามไป ซี พี เอฟ
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นไทยออยล์ จี พี เอส ซี
อืม
นะประเด็นข่าวลบผมว่าเราคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะนะที่ว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างแล้วราคาทำไมมันถึงลง
อืม
นะมาเมื่อวานโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนก็สะดุดนะกันกุลก็ลงนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราบอกว่าเซ็ตอยู่เหมือนเดิมนะแต่ผมก็บอกไปแล้วว่าหุ้นเราอะราคาหลายตัวไม่เหมือนเดิม
ครับ ครับ อืม
นะฮะอ่าถ้าเรามองกันก็ถึงบอกฮะว่าความสำคัญที่จะให้ดูว่าเอ่อดูเซ็ตเป็นยังไงผมว่ามาดูหุ้นเราเถอะ
ครับ
นะเรามีหุ้นอะไรอยู่ในพอร์ตบ้างแล้วเราต้องปรับยังไงบ้างกับปีหน้า
อ
นะครับหุ้นอะไรปีนี้ที่ดูแล้วมันชงนะมันไม่เหมาะที่จะถือต่อแล้วนะเราจะทำอะไรกับมันยังไงดี
ืม
อืม
นะครับผมว่าเป็นปีที่ต้องมานั่งทบทวนแล้วนะไอ้อะไรที่มันพังไปเยอะๆในปีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกับพอร์ตเราในปีหน้า
ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วล่ะอีกวันสองวันเซ็ตจะไปยังไงตลาดจะเคลื่อนไหวแบบไหนคือผมบอกเลยช่างมัน
อ่า อ่า
นะครับแต่สิ่งที่ต้องมองก็คือว่าปีหน้าเนี่ยเราจะตั้งหลักยังไงกับการแก้พอร์ตให้กลับคืนมา
อืม
นะก็ผมว่าหนักอะฮะปีนี้หนักเลยแหละสองปีแล้วล่ะปีนี้ก็หนักอีกปีนึงจนหลายคนก็บอกว่าไม่เอาแล้วหุ้นไทย
ครับ
นะหุ้นไทยไม่โตเศรษฐกิจไทยไม่ดีไม่เอาละไปลงทุนเมืองนอกกันดีกว่า
อืม
นะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราก็เสียหายไปเยอะนะกับความเชื่อมั่นความมั่นใจในการลงทุนหลายคนก็บอกต่างชาติก็ขายสุทธิมาตลอดเนี่ยทั้งปีไปแสนกว่าล้านขายต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับแล้วก็บอกต่างชาติก็ขายหุ้นไทยไม่เอาแล้วเหมือนกันเอาก็จริงมันผมว่าต่างชาติก็เป็นการหมุนหุ้นนะนะ
ครับ อืม ครับ
ก็คือมันอาจจะขาย sector หนึ่งไปซื้อ sector หนึ่งสัดส่วนในการถือครองหุ้นโดยรวมทั้งตลาดมันก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนแต่ทำไมมันถึงออกมาเป็นเน็ตขายสุทธินะหลายคนก็คงตั้งคำถามนะขายสุทธิแล้วทำไมจำนวนหุ้นไม่หายไปไหนก็อย่างที่ผมอธิบายนะอาจจะมีการเอ่อออกจากกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็
อ๋อ เออ เปลี่ยนกลุ่มเล่น
sector ที่เริ่มเห็น flow ของการอัปเกรดจากฝรั่งรอบเนี่ยนะหลังจากที่เขาแบบเอ่อยี้หุ้นไทยมานานนะ
อืม
ผมว่าอย่างแบงก์เองเนี่ยก็เริ่มเห็นอ่าอย่าง เจ พี Morgan อัปเกรดแบงก์อย่างเงี้ยนะครับก็ทั้งไทยพาณิชย์กสิกรอะไรอย่างเงี้ยกรุงไทย บี บี แอล Goldman Sachs ก็เริ่มอัปเกรดแบงก์นะเราก็เห็นฮะแบงก์รอบนี้ในช่วงปลายปีนี้ขึ้นมาแข็งกว่าตลาดนะซึ่งผมก็ว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสนะหุ้นหลายตัวหุ้นไทยในรอบปีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเอออยู่ในพอร์ตแล้วคิดว่ามันถูกมาก
ครับ อืม
นะครับแล้วอยู่ในกลุ่มที่เหมือนแบงก์อย่างเงี้ยมันพอไปได้ผมก็กัดฟันถือแล้วกันไม่ต้องปรับพอร์ตอะไรมัน
ครับ
นะแต่ถ้าว่าเราไปอยู่ในกลุ่มพวกอย่างเช่นโรงกลั่นยานยนต์ปิโตรเคมีปีนี้ก็สะบักสะบอม นะครับเอายังไงกับหุ้นในพอร์ตเราดี
อืม
ก็คงจะต้องมานั่งตั้งหลักดูนะครับว่ามันพอมีโอกาสไหมถ้าต้นปีหุ้นพวกนี้เด้งขึ้นมาเราจะเป็นการขายแล้วเปลี่ยนตัว
อืม
นะไปหากลุ่มอื่นที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะ อยู่รอดปลอดภัยได้ดีกว่าในปีหน้าซึ่งถามตอนนี้นะว่ากลุ่มไหนอยู่รอดปลอดภัย
ครับ
ผมว่าทุกคนก็คงมองเหมือนๆกันนะนะก็เอาปลอดภัยไว้ก่อน utility พวกอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือถือสื่อสาร
อื
infra tech
ม
อาจจะมีอิเล็กทรอนิกส์บางตัวอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็
ครับ
คงไม่ได้แตกต่างกันนะมุมมองแต่ทีนี้ถ้าเรามองให้มันเป็น กำไรในปีหน้าเนี่ยเราดูแล้วเนี่ย sector ไหนที่ดูมันน่าจะฟื้นตัวได้แรงผมว่าหลายคนก็คงจะมองพวกโรงกลั่นกับปิโตร
อืม
แต่ก็อย่าง อย่างที่เรารู้กันนะว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าครึ่งแรกผมยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะ จะบวกได้แรงแค่ไหนแล้วมันจะฉุดไอ้ภาค ภาคไอ้พวกนี้แหละสินค้าโภคภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกหรือเปล่า นะครับก็หลายคนก็เป็นไปตามตำรานะบอกว่า
ครับ
late cycle แล้วไอ้หุ้นพวกนี้ไม่น่าสนใจก็ก็ดูให้จังหวะในเรื่องของการปรับพอร์ตถ้ามันเด้งขึ้นมาหุ้นในกลุ่มพวกนี้ก็ควรจะต้องมีการเปลี่ยนตัวออกไปบ้าง
อืมอืม
นะนี่ให้เป็นกลยุทธ์ไปก่อนเลยนะครับว่าเอ่อมีอะไรบ้างที่ถ้าเด้งขึ้นมาตามตลาดโดยรวมแล้วเราควรจะต้องมีการเอ่อเพ่นออกไปก่อนแล้วตั้งหลักใหม่นะครับเขายืนได้กำไรเริ่มฟื้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาถัวก็ได้ นะไอ้หุ้นพวกนี้ก็เป็นหุ้นที่เราต้องปักหมุดเอาไว้ก่อนนะว่าเราต้องทำการบ้านในการปรับเปลี่ยนพอร์ตของเรา
ครับ อืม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 
เอ่อส่วนหุ้นที่กำลังเยอะๆในปีนี้จะไล่ต่อดีไหม นะครับอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ แชมเปี้ยนนะแคลคอมอยู่แล้ว นะครับเราก็เห็นอยู่เดลต้าก็ยังแข็งกว่าตลาดโดยรวมนะกราฟเนี้ย
ครับ
InTouch Advance นี่แข็งกว่าตลาดโดยรวมนะผมว่าถ้าเป็นอย่างไอ้พวกกราฟกับ InTouch เนี่ยถ้ามันจบประเด็นในเรื่องของการรวมกิจการกันละ ส่วนใหญ่หุ้นมันก็จะแบบพักๆไปอ่ะนะเพราะฉะนั้นถ้ามองกันในภาพเล่นรอบระยะสั้นนะผมว่าก็จะทำกำไรไว้บ้างก็ไม่ผิด นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องไปไล่ราคากันต่อนะครับหลายคนบอกว่าเออปีหน้ากราฟก็ยังดีต่ออะไรอย่างเงี้ยแอดวานซ์ก็ยังดีต่อ
อืม
ผมว่าดูจังหวะหน่อยครับรอมันลงมาก่อนให้มันมีส่วนลดก่อนแล้วเราค่อยซื้อ
ครับ
เนี่ยหุ้นประเภทที่สองก็คือลอยขึ้นมาเยอะบาง
อืม
อืมอืม
ตัวไม่ควรไล่นะครับแล้วก็อาจจะต้องตั้งหลักกันดูว่าถ้ามันย่อลงมาตรงไหนแล้วเราค่อยมาหาจังหวะในการเข้าช้อนซื้อหรือว่าเล่นรอบกับมันนั่นเป็นกลุ่มที่สอง
ครับ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งปีนี้ เขาเรียกว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะกึ่งถ้าเป็นนักบอลนี่ก็ประมาณกึ่งยิงกึ่งผ่าน
อืม
คือขึ้นก็ขึ้นได้ประมาณนึงก็ไม่ได้สุดแล้วสุดท้ายก็มีการแป๊กลงมาส่วนใหญ่จะเป็นพวกอะไรฮะพวกค้าปลีกพวกอะไรพวกนี้ นะครับมันก็อยู่ตรงกลางๆบางตัวก็อยู่ล่างๆแล้วก็เริ่มเห็นโฟล์การอัปเกรดตัวเบอร์รี่ยุคเกอร์เนี่ย
ครับ
นะผมว่าก็จับตาดูกลุ่มนี้ไว้หน่อยหลายคนก็บอกว่าเออนี่ต้นปีมา
อืม
จับจ่ายใช้สอยนะช็อปช่วยชาติประจำปีมาละนะก็กระจายรายได้ไปสู่สินค้าท้องถิ่นด้วยอันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับจะได้กระจายรายได้กันไป มันก็อาจจะเป็นหุ้นค้าปลีกที่ดูแล้วอาจจะมีลุ้นกลับตัวได้นะครับอย่างพวกเบอร์รี่ยุคเกอร์
ครับ
หรือสินค้าฟุ่มเฟือยพวก ซี อาร์ ซี ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ที่มองว่าเหนื่อยในปีนี้เนี่ยแล้วก็ปีหน้าก็ยังเหนื่อยต่อคือพวกสินค้าคงทน
อืม
อย่างเช่นรถยนต์บ้านกลุ่มเนี้ยนะครับปีหน้าก็ยังเห็นผลตอบแทนจากไอ้ตัวของไม่ได้ผลตอบแทนที่เรียกว่าแนวโน้มกำไรอ่ะยังเหนื่อย ส่วนใหญ่ก็มีแต่หดตัวชะลอตัวนะครับไม่ได้โตมากอันนี้ก็เป็นอีก sector หนึ่งที่ต้องระวังอันนี้ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มแล้วกันนะครับว่าเออเราจะทำยังไงกับหุ้นในพอร์ตเราดีผมว่าพูดพูดมาเนี่ยน่าจะตรงกับหุ้นในพอร์ตหลายๆคน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียฮะแล้วก็ถามว่าเปิดต้นปีมาต้องกลัวไหมพูดกันทุกปี แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดอาจจะขาย
อืม ครับ
ยังเหลืออยู่ในระบบอีก
อ่า
สองแสน กว่าล้าน
ครับ
ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปดูมาก็มีการขายมาโดยตลอดนะฝั่งกองทุนเนี่ยนะครับเป็นเน็ตขายสุทธิ
อืม
ย้อนหลังกลับไปดูสักห้าปีในช่วงประมาณเดือนมกราเขาจะอยู่ในฝั่งการขาย เม็ดเงินจาก แอล ที เอฟ เนี่ยมันลดลงมาจากประมาณสามกว่า สามแสนกว่าล้านเหลือ สองแสน ปลายๆ สองแสน กลางๆตอนนี้อาจจะเหลือ สองแสน ต้นๆจำนวนการขายลดลงไปเรื่อยๆผมว่ามันคงจะทยอยหมดอายุนะในช่วงห้าปีที่ผ่านมา คนที่ยังไม่อยากตัดใจก็เริ่มตัดใจกันละแรงขายก็เริ่มน้อยลงตามลำดับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเรามีไอ้พวกกองทุนอื่นมาเสริมไม่ว่าจะเป็นการปรับเงื่อนไขไอ้ตัวของ
อืม
เอส เอส เอฟ ไทย อี เอส จี อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆผมว่ามันก็น่าจะชดเชยแรงขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการไถ่ ถอน พวก แอล ที เอฟ นะ
ครับ
อืมครับ
ครับมันก็เป็นช้อยเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนถือมาแล้ว
ครับ
แอล ที เอฟ ครบแล้วฉันจะขายก็ไม่รู้จะสวิตช์ไปอะไรก็ถือถือมันไปนะลองตัดสินใจ
อืม
อืม
ดูครับเราจะมาซื้อไปในพวกกองประเภทอื่นเพื่อไปลดหย่อนภาษีดูก็ได้หรือบางคนเกษียณไปแล้วนะก็ซื้อไปแล้วไม่รู้จะไปลดหย่อนภาษีอะไรก็เอามาดูเป็นในลักษณะของพวกกองทุนรวมที่เรามีการจัดพอร์ตแบบอัตโนมัติดูก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
choice หรือเป็นทางเลือกนะสำหรับเรื่องการลงทุนประเภทพวกกองทุนรวมอะไรต่างๆผมก็เลยคิดว่าถ้าแรงขายมันจะมีเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเยอะเพราะว่ามันมีเงินใหม่เข้ามาชดเชยนะครับแล้วเรายิ่งไปซื้อไอ้พวกกองทุนในช่วงปลายปีนะผมว่าเงินก็คงจะไปกระจุกกันในช่วงต้นปีนะครับว่าจะมาซื้อหุ้นอะไรบ้างอาจจะมีทั้งหุ้นไทยและหุ้นเทศนะแต่ผมว่าหุ้นต่างประเทศชั่วโมงนี้ ซื้อไปแล้วก็มั่นใจไหมคุณคุณโจ้ผมไม่แน่ใจ
ครับ
โอ้โหขายกันตลอดเลยอะเมืองนอกมันก็ซื้อยิ่งซื้อยิ่งขึ้นยิ่งขายยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หุ้นต่างประเทศ
ครับ
แต่ผมว่าระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับมันก็ไม่มีอะไรที่มันขึ้นกันตลอดไปแบบนั้นหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้ามองกันเนี่ยหุ้นนอกราคามันบางที
อืม
พี อี แพงกว่าหุ้นไทยอาจจะกลายเป็นว่าเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาซื้อพวกกองทุนรวมเนี่ยอาจจะต้องมาดูหุ้นไทยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นโอกาสสำหรับหุ้นไทยก็ได้นะอย่าเพิ่งหมดหวังกับมันนะไม่ใช่ว่าเออทุกคนบอกไม่เอาแล้วหุ้นไทย bye bye ลาก่อนทุกคนแห่เอาเงินไปลงทุนต่างประเทศกันหมด
ครับ
นะมันก็แย่สิครับนะตลาดหุ้นไทย ไอ พี โอ มาไม่มีใครเอามันก็ลำบาก นะมันก็เป็นเป็นประเด็นที่ผมมองว่าถ้าเป็นกองทุนรวมจะขาย
อืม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 
เอ่อ แอล ที เอฟ หมดอายุอะไรต่างๆในช่วงต้นปีผมไม่ค่อยกังวลและคิดว่าไม่น่าจะกดให้หุ้นตก
ครับ
นะฟันธงแบบนี้แล้วกันครับเพราะว่าอย่างที่อธิบายไปด้วยเหตุและผลอีกประการหนึ่งที่มองก็คือในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะส่งท้ายปลายปีนี้กองทุนที่ขายเหลือเกิน นะผมว่ามันก็คงมองกันแล้วล่ะว่าเขา กะเกณฑ์กันอยู่แล้วสมมติจะมีเม็ดเงินที่ครบกำหนดจากไอ้พวกกองอะไรต่างๆหรือจะเป็น แอล ที เอฟ ที่คิดว่าถ้าจะมีแรงขายจะมีสักเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแรงขายจาก แอล ที เอฟ ถ่ายถอนหน่วยมันไม่เยอะนะผมว่าไอ้เงินที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับการถ่ายถอนอาจจะต้องกลับมาดูหุ้นไทยกลับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเออเปิดปีมาแล้วกองทุนมันจะขายแล้วหุ้นไทยมันจะตกแรง
ครับ
ผมเดานะ
อืม
ปีนี้เราไม่มี Santa Rally อย่าเรียกว่า Santa Rally เลยเด้งขนาดนี้อายเขา
อ๋อ
ถ้าเราจะแรลลี่เราควรจะพันสี่ไปพันห้าหรือพันสี่ไปพันสี่ห้าสิบไม่ใช่ว่าทุบลงมาเหลือพันสามห้าสิบแล้วเล่นขึ้นมากลับมาพันสี่
ไปนิดเดียวแล้วกลับ
เออไม่เอาฮะพูดละอายปากก็เอาเป็นว่าถ้ามองว่าปีนี้ไม่มีละ
อืม ครับ
January Effect จะมีไอ้ไอ้ Santa Rally ไม่มีแล้วจะมีไหม January Effect ผมว่ามีลุ้นนะ
อืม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 
ครับถ้าตั้งหลักพันสี่ได้อะเปิดต้นปีมาเราอาจจะไม่รู้อะผมก็เดานะโดยความส่วนตัวที่เป็น home bias อยู่แล้ว ผมว่าหุ้นไทยอะน่าจะได้เห็นกลับไปยืนพันสี่เจ็ดสิบแล้วแตะพันห้าได้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้มองเผื่อไว้เลยนะสำหรับช่วงเนี้ยต้นปี
อืมอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้นะครับใครคิดว่า ถือหุ้นข้ามปีก็ถือไปครับแต่ว่าต้องเลือก sector อย่างที่ผมอธิบายไป นะอ่ะถือแบงก์สบายใจหน่อย
อืม
เพราะว่า ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ ซี พี เอ็กซ์ ก็ลงทุนอย่างเงี้ยนะในโครงการ Happy Tag นะพื้นที่เช่าค้าปลีกเอ่อมีอะไรลงทุนอีกอะเร็วๆนี้ประกาศออกมาจำไม่ได้ละก็ลงทุนเยอะมากอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนแบบนี้มันสุดท้ายก็ต้องกู้แบงก์
ครับ อืม
นะแบงก์ก็น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆสำหรับเรื่องตัวสินเชื่อที่จะมีการขยายตัวในปีหน้า
ครับ ครับ
อันนี้ก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับ
ครับ
ครับ
มีกลุ่มไหนต้องระวังไหมครับปีหน้า
ปีหน้าปีชงอ่ะผมว่าชงต่อเนื่องนะ
อ่า
ก็จริงๆถ้าไม่อยากชงเขาเป็นอย่าไปนั่งหัวโต๊ะ
อืม
<laughs>
ไม่ไม่เก็ตมุก
ก็คือต้องชงอย่างเดียวใช่ไหมกินไม่ได้ใช่ไหม
อ้าว เออมาทีนี้มันไม่อยากปีชงอะนะมันชงมาสักพักแล้วล่ะผมว่ายานยนต์เนี่ยเต็มๆนะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มปีนี้ก็เริ่มเห็นออกอาการเหมือนกันนะเล่นเราไม่ค่อยสุดสเปรย์ขึ้นไปร้อยกว่าก็เริ่มร่วงลงมาอารมณ์อย่างนั้นเนี่ยนะครับพวกขนมนมเนยก็เหมือนกัน
อืม ครับ อืมอืม
นะเล่นไปแล้วเริ่มไม่ค่อยสุดเหมือนกันไม่รู้จะเกี่ยวกับภาษีความเค็มอะไรต่างๆด้วยหรือเปล่านะหลายคนก็อาจจะเริ่มมองๆกันละเพราะว่าเขามีการเลี่ยงได้แหละไม่ต้องห่วง
อืม
เอ่ออีก sector หนึ่งที่ปีนี้ก็หนักเหมือนกันก็คือพวกอสังหาสินค้าคงทนรถยนต์บอกไปแล้วนะครับแล้วอะไรที่มันไปเกี่ยวเนื่องกับไอ้ตัวพอร์ตบ้านพอร์ตรถปีนี้ก็หนักนะแต่ราคาเริ่มยืนได้เริ่มกลับมาก็ไอ้พวก
อืม
เอ็ม ที ซี กับสวัสดิ์นะมันก็อาจจะดูแล sector เหนื่อยหน่อยก็เป็นพวกนี้แหละครับอสังหา แล้วก็พวกสินค้าคงทนอย่างรถยนต์ครับยังเหนื่อยอยู่
อืมครับครับอืมอืม
ครับครับครับอืมเอ่อปีหน้าเรื่องทรัมป์ยังยังต้องติดตามไหมครับเปิดมาศักราชใหม่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง
อืมก็ผมว่าหลายเรื่องหลายประเด็นนะนะมันก็อาจจะบางอย่างก็ดูเป็นเรื่องใหม่อย่างบอกว่าจะไปอะไรนะเอาคลองปานามากลับมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่าใช่
มันก็เป็นธรรมชาติเขาอยู่แล้วนะครับที่เราก็เห็นกันมาตั้งแต่ตอนเมื่อแปดปีที่แล้วเขารับตำแหน่งก็บอกจะสร้างกำแพง
อืมอืม
การไม่ให้เม็กซิโกเข้ามาในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยก็ลงทุนไปตั้งเยอะเหมือนกันแต่มันก็ยังกันอะไรไม่ได้นะก็ยังลักลอบเข้ามากันอยู่เป็นเรื่องปกติวิสัย
ครับ อืม
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาก็พูดไปว่าจะทำโน่นจะทำนี่แล้วตลาดอาจจะต้องมานั่งคิดนะว่ามันทำได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วทำเสร็จแล้วมันจะเห็นผลไหมอันนี้ผมว่าวิเคราะห์กันได้ไม่ยาก นะหลายคนก็บอกว่าเออจะเอาคลองมาเป็นของตัวเองมันก็ทำไม่ได้หรอกสนธิสัญญาอะไรก็ว่ากันไปมันก็พอจะรู้เรื่องกันอยู่แล้วมันพอจะเดาได้
อืมอืม
ทำได้ทำไม่ได้ทีแต่ว่าเขาก็ต้องพูดไป
ครับ
เป็นการพูดเพื่อที่จะไปบัฟคนอื่นเขาหรือจะเป็นการเขาเรียกว่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไรตีปานักไซ
อ่าอ่า
คือเขียนเสือให้วัวกลัวอะไรประมาณนี้นะก็ทำไว้ก่อน ขู่ไว้ก่อนว่าฉันจะทำโน่นฉันจะทำนี่แล้วดูว่า
อืม
feedback กลับมาโยนหินถามทางว่าออกมาแล้วเออหลายคนที่โต้ตอบเป็นยังไงแต่ผมไม่ค่อยกังวลนะเพราะว่าอยากจะทำอะไรก็ผมว่ามันก็
ทำทาง
ทำไปเถอะแต่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องกำแพงภาษีมันเกิดขึ้น อยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็คงเป็นการปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
เฟดเองเขาก็รู้อ่ะเขาก็แบบงั้นฉันเตรียมกระสุนไว้รอดีกว่า นะถ้าเกิดมันเศรษฐกิจฟุบขึ้นมาจริงเดี๋ยวค่อยลดดอกเบี้ยมาเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกัน
อืม อ่า
อย่าไปเพิ่งคิดว่าไอ้ปีหน้าดอกเบี้ยไม่ลดแล้วแน่ๆอะไรอย่างนี้ผมว่าไม่แน่นะ
ครับ
ถ้าสมมติเศรษฐกิจมันฟุบอ่าสงครามการค้าเริ่มมีผลจริงอย่างนี้เฟดเขาก็เตรียมกระสุนไว้ละเดี๋ยวค่อยไปลดปีหน้าแบบเป็นซีรีส์ต่อเนื่องมันถึงจะเห็นผลกระทบกับเศรษฐกิจมากกว่า
ครับ อืมอืมอืม
บ้านเราก็เหมือนกันครับกนง.เขาอาจจะเล็งแล้วว่าเศรษฐกิจปีหน้ามีความเสี่ยงก็เลยเก็บกระสุนไว้ก่อนนะถ้าเกิดมันฟุบลงมาจริงจะได้ลดดอกเบี้ยลงมาเป็นซีรีส์เราจะได้เห็น Impact กับภาวะเศรษฐกิจโดยรวม
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับกับเหมือนกับจีนนะครับเขาก็พยายามแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเขาก็เตรียมออกไอ้พวกตัวของเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกหุ้นกู้พิเศษออกมาอะไรต่างๆนานาก็คงเตรียมกระสุนเอาไว้เหมือนกันครับว่าถ้าเศรษฐกิจมันมีผลกระทบจากไอ้พวกกำแพงภาษีเรื่องการขู่
อืมอืม
นโยบายต่างๆที่วัดกันไปมาอย่างเงี้ยนะเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอเขาควรจะงัดไอ้พวกไม้ตายพวกนี้ออกมาแก้ปัญหา
ครับ ครับ
ก็อาจจะกลายเป็นหนังหนังคนละม้วนก็ได้นะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหลบมากอย่างที่ทุกคนคิดก็ได้ครับเราก็ผ่านทรัมป์มาแล้วอ่ะแปดเมื่อแปดปีก่อนช่วงที่เขาดำเนินนโยบายอะไรต่างๆ
ครับ
เอ่อหลายคนก็บอกว่ารอบรอบไอ้ทรัมป์หนึ่งเนี่ยมันอาจจะแบบทำได้ไม่เต็มที่สภาสูงสภาล่างไม่ได้ครองทั้งหมดแต่รอบนี้พอครองเสียงส่วนเสียงส่วนใหญ่แล้วน่าจะทำนโยบายอะไรได้เต็มที่มากขึ้น
ทุกอย่างเป็นใจหมด ใช่
ผมไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นหรอกนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสองปีมันก็เลือกสภากันใหม่
อ
เอ่อก็
ื ม
ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะผมว่ามันก็เป็นนโยบายที่เดี๋ยวคงคงต้องดูกันต่อไปเป็นระยะระยะครับแต่เชื่อว่า ทางการนโยบายการเงินอะไรต่างๆเขาเตรียมพร้อมความรับมือไว้แล้วเตรียมกระสุนเอาไว้รองรับแล้วถ้ามันเกิดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับภาวะเศรษฐกิจที่จะมีการชะลอตัว มองเป็นประมาณแบบนี้แล้วกันครับเรื่องของตัว
ครับ
นโยบายเศรษฐกิจของอเมริกา
ครับ ครับ
ครับครับอืม
ครับ อ่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่วิกิตฝากอะไรถึงแฟนๆรายการอวยพรปีใหม่สักนิดนึงครับ
อืม อวยพรไหมอ่ะผมว่าก็คือตอนนี้พอร์ตถ้ามันมันพังมากๆนะ
อ่า
อ่า
ผมว่าลองลองมาตั้งหลักแงะพอร์ตดูนะว่าเออเรามีหุ้นอะไรบ้างตั้งแต่ A ถึง Z
ครับ
แล้วมันอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่เราคิดว่าเออมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันยังพอไปได้
อื ม
แต่ว่าราคามันลงมาเยอะมากๆอาจจะไม่ใช่จังหวะรีบขายอย่างไทยออยล์อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะที่มาเร่งขายมันละรอให้มันเด้งมาก่อนนะเรามาปรับพอร์ตอันนี้เป็นคงเป็นคำอวยพรนะ
ครับ
คืออย่าพอร์ตให้ยืนอย่าปล่อยพอร์ตยืนขาตายนะครับเราควรจะมีการคอย ทยอยทยอยปรับพอร์ตเราบ้างเพราะหุ้นไทยมันเล่นอยู่แค่นี้นะครับ
อืมอืม ครับ
เอ่อพันสามไปพันหกอย่างเงี้ยหรือพันสี่ไปพันเจ็ดมันก็อยู่ในกรอบตรงนี้ขึ้นมาเป็นสิบปีแล้วอะนะหลายปีแล้วผมว่าเราก็เล่นกันอยู่แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นในเมื่อหุ้นมันเล่นแบบนี้เราก็อย่ายืนขาตายครับเทรดได้ก็เทรดปรับพอร์ตได้ก็ปรับนะให้มันทันกับสถานการณ์
อืม ครับ อืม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 เอานะครับวันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากนะครับยังไงขอให้มีความสุขวันปีใหม่ด้วยนะครับพี่
นะฮะ ครับก็ให้ถ้าหุ้นวันนี้ปิดเขียววันจันทร์ปิดบวกไปอีกสี่สิบจุดผมจะมีความสุขมากเลย
ส
อ่
ขอให้เป็นอย่าง
าธุ
า
นั้น
เลยฮะสาธุเลยฮะอ่าวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
นะ
นะครับพี่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
คร
ครับสวัสดี
สวัสดีคั
บ
ครับ
รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ